การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณ 2 ตัวบนตรงๆ 8 งวดในงวดวันที่ 16 มีนา 64 นะคะ โดยสูตรนี้เป็นการนำสูตรหลัก 10 และหลักหน่วยที่แอดมินลงไว้ให้นะคะ ในคลิปนำมาจับคู่ชุดเป็นคู่ชุด2ตัวบนตรงๆนะคะ โดยสูตรหลัก 10 เป็นสูตรที่ลงใหม่นะคะ และสูตรหลักหน่วยเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวมาดูเลขไปพร้อมๆกันค่ะ ในสูตรนี้นะคะ หลัก 10 จะใช้หลักพันบวกหลักหน่วยผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก1บวก5บวก2ค่ะ และหลักหน่วยนะคะ จะใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบวก10ล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก6บวก2หลัก 10 แอดมินจะขีดเส้นสีแดงและหลักหน่วยจะขีดเส้นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมกันเลยนะคะ ในงวดวันที่ 16 นี้นะคะ ก็ใช้ผลการออกรางวัลของงวดก่อนเนาะ 8 3 5 5 3 8 และ 2 ตัวล่างออก 73 นะคะ มาคำนวณในสูตรนี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะ สูตรหลัก 10 นะคะ ใช้5บวก8ค่ะ5บวก8ได้ 13 เรานำเฉพาะเลข 3 มาบวกเลขคงที่ 3บวก1ได้ 4 ค่ะ 4บวก5ได้ 9 9บวก2ได้ 11ใส่ 1 นะคะ สูตรหลัก 10 ค่ะ จะได้เลข 4 9 1 มาดูสูตรหลักหน่วยนะคะ ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบวก 10 ล่างนะคะ ก็คือ8บวก8บวก7 8บวก8ได้ 16 ค่ะ 16บวก7ได้ 23 นำเฉพาะเลข 3 มาบวก 3บวก0ได้ 3 3บวก6ได้ 9 9บวก2ได้ 11 ใส่ 1 ค่ะ ก็จะได้หลักหน่วยคือ 3 9 1 นำทั้ง2ชุดนี้นะคะ มาจับคู่ชุดวินกันนะคะ ก็จะได้เลข4 3 4 9 4 1 93 99 91 และ 13 19 11 ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 9 คู่ชุดนะคะสำหรับสูตร 2 ตัวบนตรงๆค่ะ ใครชอบเลขไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ